สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะมาติดตามเอ่อสาวสาวลาวใช้ชีวิตในประเทศไทยนะคะ มาติดตามกันว่าหนึ่งวันเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราก็จะมาเซ็นทรัลค่ะเซ็นทรัลอยู่ที่พระรามสองนะคะ ก็คือมาซื้อของขวัญให้หลานสาว แต่ตอนนี้ก็คือนึกไม่ออกว่าจะซื้ออะไรดีนะคะพี่ๆนะมาแล้ว วันนี้คนน่าจะเยอะมากๆ เพราะว่า วันหยุดเนาะวันวันพ่อด้วยค่ะพี่ๆมากับคุณชายเหมือนเดิมค่ะพี่ๆคนเยอะมาก อันนี้เราก็จะขึ้นลิฟต์นะคะ อัปเดต
หิวข้าว
การใช้ชีวิตหิวข้าว เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน คนเยอะมาก อันนี้ อันนี้ชั้นไหน
พันสี่ไง
ชั้นสี่ ขึ้นลิฟต์แป๊บเดียวค่ะ กินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนหิวข้าวค่ะ อาหารน่ากินมากพี่ๆนั่งไหม เดี๋ยวจองโต๊ะก่อน ตอนนี้ก็คือเก้าอี้โต๊ะเต็มนะคะพี่ๆเราต้องจองไว้ก่อนนะ ค่อยไปแลกบัตร เดี๋ยวหาก่อน นี่มีน้ำเปล่า นี่นั่งได้ไหม นี่เขาจอง มีแต่โต๊ะเต็มเลย เดี๋ยวไปหาแลกบัตรก่อนนะคะ ของกินน่ากินมาก ร้านพี่ไหมกิน
นี่เหรอ
เออ อร่อยอยู่ ผัดบวบก็น่ากิน อันนี้ผัดอะไร อุ้ยทุกคนน่ากินมาก อันนั้นผัดหน่อไม้
อืม
พริกหยวก
สแกนจ่ายหน้าร้านได้เลยเขาเขาไม่ต้องแลกคูปองก็ได้
อืม ใช่
แต่ก่อนต้องแลกคูปอง
มีขนมจีนด้วย
ตัวเอาอะไร มันจะเอาต้มจืดกับ ข้าวราดสองอย่างครับ
หนูไม่รู้จะกินอะไร กินขนมจีนก่อนนะ กินขนมจีนมีกะทิไหม เดี๋ยวไปดูขนมจีน
มี
เอาขนมจีนหนึ่งชุดค่ะ
กินอะไรคะน้ำยา
เอากะทิค่ะ
ทานนี่นะ
ค่ะ
ในสแกนนะคะ
จีน น่ากินมากขนมจีน ของเธออะไร
ข้าวราดสองอย่างห้าห้า
ทุกคน เฮ้ยกระดาษทิชชู่หมดเหรอ
อืม
หก อืม อร่อย คนเยอะมากค่ะ เพราะว่าเป็นวันพ่อเนาะ เป็นวันหยุดด้วย น่ากินมาก นี่จะเป็นข้าว จานเท่าไหร่นะ
สองอย่างห้าสิบห้า
ของแฟน มันมีแกงเห็ดด้วย ไม่ทางนี้เลย <coughs> อร่อยไหมคะ หิวข้าวเหรอ กับข้าวน่ากินมาก
อร่อยอยู่
คนเยอะอยู่ อิ่มมาก
ไปไหน
โซนที่มี เอ่อ ของขายอ่ะ นี่อะไร น่ากินมากเลย นึกไม่ออกค่ะพี่ๆว่าจะซื้ออะไรให้ให้ด่านนะคะ โอ้กูใจอยากกินขนมเหรอ นี่ขนมน่ากินมากทุกคน อะไร จะกินเหรอคะ
ขนมอะไรที่เขาชอบ
ฮะ จะกินก็เอาถาดหยิบหยิบสิ นะ ถาดอยู่นู่น เอาป่ะ
โอ้นี่ไข่ไก่นี่นึกว่าชอบกินแต่ก่อน
นะ น่ากินเนาะ อันนี้สิบสี่บาท นี่อะไร
ชิ้นยี่สิบสี่สองชิ้นสี่สิบ
โอ้โห อันนี้ขนมกล้วย เค้กกล้วย น่ากินมากทุกคน
นี่เจ็ดบาทนะมั้ย
ไม่ชอบ เธอชอบเธอก็เอา
กินทีหนึ่ง
อันไหนอ่ะ
เอายัง
มันจะมีอันไหนที่อร่อยๆอ่ะ อันนี้อะไร ไม่เอาไปช็อกโกแลต
ช็อกโกสติ๊กอันนี้ขนมปังเกลือ
นี่อะไร
ไข่ สตรอเบอรี่ มินาช็อก
แบบไหน อร่อยไหม
มินาช็อกโกสเต็ก
เอาชิ้นนะ
อะไร
เนี่ย ทุกคน ใครดูคลิปตอนนี้ น่ากินไหมคะ น่ากินเวอร์ พอแล้ว แค่นั้นกินไม่หมด ของเธอได้กี่อันอ่ะ
หนูได้อันเดียวเนี่ยนะ
นี่เธอมาจากไหน มะพร้าวเหรอ
นี่ พายมะพร้าว
ข้างหน้าข้างหน้านู่น
ไหน
ข้างในมันเป็นอะไร
อันนี้ครัวซองบรีออธัญพืช
ข้างในนี่มันเป็นอะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลตอันนี้ธัญพืช
เอาธัญพืชอันนึง โอเค โอ้ยระวังตกของเขาเด้อ <laughs> พอ ใครมาเซ็นทรัลห้ามพลาดค่ะ ขนมน่ากินมากทุกคน สินค้าใหม่
ร้านบองชู
อุ้ยทุกคนอันนี้สินค้าใหม่เหรอ <laughs> ทำไมเป็นสีนี้ทุกคน สีแปลกๆ ซื้ออะไรที่แบบเขาขายอะไรไหมแบบเป็นตุ๊กตาเป็นแบบของขวัญให้เด็กๆน่ะ อยู่ชั้นไหนไม่รู้ ตอนนี้เรื่องของเรื่องก็คือคิดไม่ออกค่ะ ชั้นไหนไม่รู้นะ
มันมันตรงนู้นด้วยมามีของ เออตรงนั้นเคยพาต้นหอมมาเดินดูมันมี
ขึ้น ของขายเหรอ
ของ เหมือนของขวัญนะมีแต่ราคา
แพงๆ
มีแต่อย่างดีสวยๆแพงๆนั่นน่ะ
<laughs> แพงๆถอยหลัง <laughs> อ่ะ ไป ซื้อให้หลานสุดที่ฮัก
เอาตรงนี้
นี่นะคะ ว่าอยู่ทำไมคนเยอะ เพราะว่าวันหยุดนี้เองทุกคน บางที่ก็หยุดสามวันติดนะคะ เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ กินข้าวอิ่มแล้ว โอ้โห มันมีประโยชน์ไหม เรื่องของเรื่องมันมีประโยชน์ไหม เขาโตแล้วเธอ
เอาตุ๊กตาไง
เขาโตแล้วเนาะ
เอาอะไรมัน เนี่ยของชอบครับ
เขาโตแล้วเธอเขาจะเล่นตุ๊กตาอีกเหรอ แต่รองเท้าสวยอ่ะ
เออมันชอบรองเท้า เออนี่มันของเด็กนี่มันใส่ไม่ได้แล้ว
สี่ร้อยเก้าสิบ แต่น่ารักมากเลยอ่ะ
ของขึ้นห้างเนาะมันสวยเยอะ
ของเด็กมากเลยเหรอ โอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ
อะไรสี่ร้อยเก้าสิบตัวไหน
ยังไง เห็นป้ายเมื่อกี้แบบแบบ สามร้อยเก้า สี่ร้อยเก้า
มันใส่ได้ไหมนะ
เบอร์เท่าไหร่วะ ตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ เพราะไปหาดูอย่างอื่นก่อนนะคะ ดูแบบได้ๆแบบนะคะทุกคน ต้นคริสต์มาสอยู่ไหนอะ ชั้นล่างเหรอ ไม่เห็นต้นคริสต์มาสเลย ตรงนี้ โซนนี้มีแต่ร้านอาหารพี่พี่ เดี๋ยวเดินเดินดูของก่อนนะคะพี่พี่ อันนี้จะเป็นสีชมพู แต่อันนี้ก็ได้อยู่ เดี๋ยวลองสีฟ้า
มันจะอุ่นนี่มั้ง
นุ่มมาก
ใส่หน้าหนาวหน้าร้อนได้หมดอะผ้าอย่างเงี้ย
แต่ชมพูน่ารักเนาะ
เป็น เป็นกระดุมเหรอ ซิปด้วยกระดุม
กระดุมฮะ ไม่มี
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม พอยัง
กลับก่อนนะคะ ล่าสุดมาซื้อของขวัญให้หลานใช่ไหม ได้เป็นของตัวเอง ได้เป็นของตัวเองเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ สามีซื้อให้เนาะ อันนี้เป็น เสื้อแขนยาวค่ะพี่ๆนะคะ เห็นแบบน่ารักดีสวยด้วยค่ะ โอเคนะคะพี่ๆ อัปเดตหนึ่งวันนะคะ แต่ที่จริงยังไม่ ยังไม่ถึงหนึ่งวันเลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ